งั้นพี่เอาบะหมี่น้องคู่
ได้ ต้องจานนะ
เฮ้ยน้อง
มีอะไรครับพี่
ไม่ได้นะอย่างเงี้ย บะหมี่หกเนี่ย
โทษโทษทีพี่ ได้รอผมแบบ ครบนะพี่รอบเนี้ยเช็คดีๆนะ
ไม่ใช่แล้วนะ
มึงสั่งอย่างผิดหรือเปล่า
ก็บะหมี่มึงหก
เออมาดู
เฮ้ยน้องน้อง come back ด่วน
มีอะไรอีกพี่
พี่สั่งว่าอะไร
ก็บะหมี่หกเนี่ยรวมของเก่ากับอีกสองเป็นแปด
ไม่ใช่แล้วไอ้น้องพี่หมายถึงคนละหก
ว้ายหรอกพี่เตด้าเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
เอ๊ะนี่มันไม่ได้เรื่องเลยเว้ย
มันขายจังไดของมันวะ
ครบนะพี่รอบเนี้ยจะกินกันวันไหวกันไหมเนี่ย
เราผิดพลาดอะไรไปวะ
จะกินเมิดบ่ล่ะบัดนี้ ว่าอย่างผิดไปหรือเปล่า
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ จริงๆแล้ว ผมคือ
ไม่ต้องพูดแต่กูฟัน ซีเรียสกันนะก๋วยเตี๋ยวกูอยู่เนี่ย มึงเอาไงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
กูว่าเรียกมันมาใหม่ดูมึงน่ะต้องบอกมันว่าน้ำบะหมี่หกมันจังสิเข้าใจ
น้อง
อะไรอีกครับพี่
พี่ไม่ได้หมายถึงบะหมี่หกแบบนั้นพี่หมายถึงน้ำบะหมี่หก
ว้ายแล้วตีด้าผมแน่เลยโทษทีพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่นะ
เข้าท่าเลยนะ
ที่พวกพี่สดกันคอไฟไหมเลยเนี่ย วางพูนกันจากเอเวอเรสต์
กูไม่ได้เรื่องแล้วนะที่มึงสร้างมันเนี่ย
ตายกินเมื่อนี่กูตาย
พูดขนาดนี้มันยังไม่เข้าใจว่าจะเอายังไงกับเราวะบะหมี่หกก็แล้วน้ำบะหมี่หกก็แล้ว
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับเพราะจริงๆแล้ว ผมคือ
ไม่ต้องพูด กูยังมีปัญหาแก้ไม่ได้เลยไปนั่งที่
โอ้ยเนาะมันกินบ่เมิดดอกสองคนน่ะมึงเป็นบ้าบ่
ก็พี่สร้างพ่มนำสุกพก
มึงไปเรียกเจ๊มาเลยไปเดี๋ยวกูฟัด
มึงนี่ยังไงอะเอิร์ธกับเราค้าได้หลายรอบแล้วนะ
ก็เข้าบอกน้ำซุปหกนะผมก็เอาน้ำซุปมาให้หกอ่ะผมผิดอะไร
มันเป็นยังไงคะคุณลูกค้า
คือตอนแรกอะบะหมี่หกผมก็สั่งไปแล้วไปได้บะหมี่มาอีกหกผมก็เลยพูดให้เข้าใจว่าน้ำบะหมี่มันหกเขาเข้าไปเอาน้ำบะหมี่มาเปล่าๆเนี่ยหก
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเดี๋ยวจัดการให้นะคะไอเอิร์ธวันนี้กูจะหักตังค์มึงนะทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยไป นี่ค่ะบะหมี่หกเส้นเปล่าๆไม่มีน้ำค่ะ
ไม่ใช่แล้วเจ๊คือพวกผมเนี่ยไม่ได้หมายถึงเอาเส้นอย่างที่เจ๊ว่าเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้วเดี๋ยวบินเนี้ยเจ๊เคลียร์เองรอแป๊บเดี๋ยวเจ๊มา เนี่ยเอิร์ธเวลาลูกค้าสั่งเราต้องใส่ใจกับลูกค้า เมื่อลูกค้าบอกว่าไม่เอาเส้นมันก็คือเกาเหลา เมื่อเราใส่ใจกับคำสั่งของลูกค้า ลูกค้าก็จะกลับมาหาเรา เข้าใจไหม
พอแล้วเจ๊ผมไม่กินแล้วเช็คบิลให้ผมเลยมึงจะกินยังไงเนี่ยกองยังกับหิมาลัย
ไอ้กินมื้อนี่กูตายคือกันละ
ผมดูอยู่นานแล้ว จริง ๆ แล้ว ผม